พบกันอีกแล้วนะครับ ผมดรวิชัย ว่องศิลป์วัฒนา Business Network Guru ครับ เราจะมาพูดกันต่อนะครับว่าหลักการขายของ Apple มีอะไรบ้างนะครับ หลายคนนึกไม่ถึงนะครับว่า Apple มีหลักการขายที่ง่ายๆอยู่ สามประการเอง ประการแรก Apple บอกว่า Inspire ลูกค้าภายในของท่านให้ได้ก่อน อะไรคือลูกค้าภายในครับ พนักงานทุกคนทีมงานตั้งแต่หลังร้านจนถึงหน้าร้านนะครับรปภ Apple อย่างเงี้ยนะครับ ถึงไปซื้อสมุดบัญชีซึ่งไม่เคยมาพบพบลูกค้าเลย ทุกคนจะต้องถูกสร้างแรงจูงใจเขาเรียกว่า inspire นะครับ การ inspire สำคัญอย่างไร มีคำพูดว่า Apple จะจ้างคนที่รอยยิ้ม เพราะรอยยิ้มมันจะบ่งบอกความพยายามที่จะดูแลลูกค้า และมีแรงดลใจแค่ไหนในการที่จะดูแลลูกค้า นั่นอยู่ในส่วนของ inspire นะครับนะครับ ข้อต่อไปนะครับ Apple จะสนใจที่จะดูในเรื่องของการ serve external customer ดูแลลูกค้าภายนอกนะครับนะฮะรับใช้ลูกค้าภายนอกนะฮะและรับใช้ด้วยวิธีไหน เขารับใช้ด้วยวิธีการ set the stage ครับ จัดเวทีการขายเหมือนการแสดง เพื่อให้ลูกค้ามีความสดชื่น มีความประทับใจ มีความยินดี ซื้อไม่ซื้อเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ พบกันครั้งต่อไปขอบคุณครับ